มีชุดนี้ที่เป็นชุดเหมือนกับว่าเอเลี่ยนอะตรงกลางคุณผู้ชมแล้วก็มีชุดกัปตันเรือหญิงคุณผู้ชมครับคือแล้วก็บัตรสร้างห้องอีกสองใบ
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE แล้วคุณผู้ชม
เข้าร่วมสมรภูมิคือเป็นตำนาน
เย้วันนี้นะคุณผู้ชมก็ผมก็มีโค้ดมาแจกคุณผู้ชมแล้วก็จะมาบอกกิจกรรมคุณผู้ชมหลายๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมครับก็คือเป็นคลิปรวมแล้วกันเนอะก็เริ่มจากแจกโค้ดก่อนแล้วกันคุณผู้ชมแล้วก็จะมาบอก trick เล็ก ๆ ก็ไปดูโค้ดกันเลยคุณผู้ชม อ่า ก็ ก่อนจะไปดูโค้ดกันคุณผู้ชมอาจจะสงสัยทำไมพี่ใส่เสื้อตัวนี้ครับ ก็คือมีน้องคนหนึ่งทักมาถามพี่ว่าพี่ครับ เสื้อตัวนี้มันคือเสื้ออะไรคุณผู้ชม เนื่องจากว่าเทพเจ้าฟรีไฟหรือว่า อาร์ ยู เค ได้ใส่คุณผู้ชมครับ ก็มีคนเข้ามาถามว่าถามว่าพี่รู้ได้ไงเป็นเสื้อตัวนี้ น้องสังเกตตรง
เข้าร่วมสมรภูมิ
เห็น เดี๋ยวพี่เข้าห้องแต่งตัวเดี๋ยวพี่ไปแจกโค้ดคุณผู้ชม ก็คือน้องสังเกตเห็นอะไรไหมครับคุณผู้ชม ถ้าน้องสังเกตน้องจะเห็นครับคุณผู้ชม ก็คือในคลิปในรูปที่เขาส่งมาให้ผมดูอะผมสังเกตตรงนี้คุณผู้ชมเห็นลายเส้นปะลายเส้นสีแดงตรงนี้คุณผู้ชมก็เลยรู้ว่าเป็นเสื้อของศิษย์ขั้นสูงซีซั่นสิบสี่นะครับเผื่อใครไปเห็นใน stream อาร์ ยู เค แล้วเอ้ยพี่ครับมันคือเสื้อตัวไหนพี่พอจะรู้ไหมก็คือเป็นเสื้อศิษย์ขั้นสูงซีซั่นสิบสี่ครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ถามว่าเป็นเสื้อ rare ไหมอันนี้พี่พูดเลยว่ามัน rare นะ <laughs> ขอบอกว่ามัน rare ได้คุณผู้ชมเพราะว่ามันถ้าน้องไม่เล่นซีซั่นนั้นน้องก็จะไม่ได้คุณผู้ชม ก็คือเป็นเสื้อของศิษย์ขั้นสูงซีซั่นสิบสี่ถามว่าพี่มีด้วยเหรอครับ ก็คือพี่จำได้ว่าพี่ขึ้นแดงตั้งแต่ซีซั่นเก้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยซีซั่นเนี้ยคือซีซั่นที่พี่ชอบที่สุดซีซั่นแปดแต่ว่าพี่ไม่แดง ตอนนั้นพี่เพิ่งเล่น แล้วพี่ไม่ขึ้นแดงคุณผู้ชม พี่มาขึ้นแดงตอนซีซั่นเก้าก็คือเป็นตั้งแต่ซีซั่นเก้าเป็นต้นมาพี่ก็เลยมีเสื้อฮิริมาตลอดเลย จนมาถึงซีซั่นล่าสุดก็คือซีซั่นนี้ยังไม่ขึ้นแดงซีซั่นนี้ยังไม่ถึงคุณผู้ชม ใครส่งมาอ๋อแป๊บนึงครับน้อง ก็ประมาณนั้นคุณผู้ชมครับก็ไปดูกิจกรรมกันดีกว่าคุณผู้ชมครับไปแจกโค้ดก่อนเดี๋ยวมาดูกิจกรรม โอเคคุณผู้ชมครับเข้ามาหน้านี้แล้วกดเข้าไปที่ ไหนเอ่ยเติมโค้ดคุณผู้ชมครับไปพอกดเข้ามาเราก็จะให้เราล็อกอินนะคุณผู้ชมครับ เราก็ล็อกอินไป ใครล็อกอินด้วยเฟซก็ล็อกอินด้วยเฟซใครล็อกอินด้วย Gmail ก็ล็อกอินด้วย Gmail ผมขอล็อกอินแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ที่หน้าเอ่อเติมโค้ดไปที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับเราก็โค้ดมาวางนี้ นี่คือโค้ดที่พี่เอามาแจกคุณผู้ชมครับก็จะเป็นโค้ดตัวนี้นะ ถามว่าพี่ครับพี่เอาโค้ดนี้มาจากไหนครับพี่เอาโค้ดมาจาก จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม เป็นคนให้นะครับ เนื่องจากว่าพี่เป็น creator นะครับก็เลยได้รับโค้ดมาจาก จี เอ็ม คุณผู้ชม โค้ดนี้จะมีอายุในการใช้งานนะครับ สามารถเติมได้ยกเซิร์ฟแต่ว่าจะอยู่ได้แค่เจ็ดวันก็คืออยู่ได้ถึงถึงเที่ยงคืนของวันอาทิตย์นะคุณผู้ชมครับก็คือเที่ยงคืนของวันอาทิตย์นี้ จะใส่โค้ดไม่ได้แล้วนะ ใครที่ได้โค้ดนี้ไปก็รีบๆใส่คุณผู้ชมครับก็กดใช้ไปเลยสำหรับคนที่เป็นสายฟรีผมบอกเลยว่าโคตรจำเป็นคุณผู้ชมเพราะว่าต่อให้ไม่ใช่สายฟรีเป็นสายเติมก็เถอะบางกระบอกในโค้ดนี้ก็เป็นปืนที่เราไม่มีคุณผู้ชมก็อย่างผมก็ไม่มีเหมือนกัน แล้วก็มีหลายคนถามครับพี่ครับโปรแกรมอ่านหน้าจอพี่คืออะไร เออพี่ใจเย็น ก็คือเหมือนกับว่าโปรแกรมในจอครับพี่ใช้เป็นโปรแกรมของโทรศัพท์คุณผู้ชม ถ้าเลื่อนข้างๆจอมาน้องอาจจะมองไม่เห็น มันเลื่อนลงมาไม่ได้นี่หว่าเนอะ ก็ คือเป็นโปรแกรมของโทรศัพท์คุณผู้ชมครับที่มากับโทรศัพท์ Samsung Galaxy เอ สามสิบ นะครับ เมื่อเติมโค้ดแล้ว ก็คือโค้ดก็จะเข้าตัวแล้วคุณผู้ชมก็เป็นกล่องนี้คุณผู้ชม นี่คือปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ที่ YouTube แบบนี้เปล่า เอาหนึ่งพี่ไปคุยกับสายแจมก็คือปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะผู้ชมก็คือจะเป็นแบบว่าก็คือจะเป็นประมาณนี้ผู้ชมก็คือจะมีเป็นเอ้ยอันนี้เป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ที่ stat ดีที่สุดนะครับในบรรดา เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ที่มีผู้ชมก็คือ ถ้าได้ไปสามวันนี่คือสบายสบายเก็บ rank ยาวๆผู้ชม แล้วก็บอกนี้ผมไม่มี เอ ดับเบิลยู บวก damage ผู้ชมจริงๆผมอยากได้กระบอกนี้มากที่สุดนะเพราะว่าคือผมไม่มีแล้วผมต้องการคือผมเล่น เอ ดับเบิลยู ไงคือแล้วสีแดงอะ damage มันไม่หนักพอผมอยากได้ตัวนี้เพราะ damage มันหนัก โอเคคุณผู้ชมไม่ได้คุณผู้ชม จบเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นกันต่อเดี๋ยวผมขอคุยกับสายแจกแป๊บนึง โอเคคุณผู้ชมครับผมก็คุยกับสายแจกเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับก็คือแค่สายแจกเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็น YouTube สายแจกคุณผู้ชมก็คือเผื่อใครไปเจอสายแจกในเกมเนี้ยอย่างพี่เนี่ยพี่ก็เปลี่ยนชื่อเป็น โอเค เปลี่ยนชื่อเป็น YouTube pjtpe คุณผู้ชมเผื่อใครเจอพี่ในเกมเนี้ยเอ้ยนี่มัน YouTube หรือเปล่าเนี่ยก็เมื่อวานพี่ก็ไปโชว์โหดมาคุณผู้ชมครับก็คือคึมอกคึมใจจะไปเล่น พับจี แต่เล่นไม่ได้คุณผู้ชมเพราะว่าโหลดนานเกินนะขี้เกียจรอ map ก็เลยไปเล่นแบบเดี่ยวๆคุณผู้ชมดึกๆก็ไปเล่น ฟรีฟาย มาแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับก็ได้ไปเล่นมาแป๊บหนึ่งนี่ อันนี้ไปเล่นมาตอนดึกคุณผู้ชม หก kill คุณผู้ชมโดนลุม ที่หนึ่งอะครับคือลุมพี่แล้วพี่เอาลงได้อะครับคุณผู้ชมคือแบบบอกเลยว่าพี่มันโหดคุณผู้ชมเฮ้ย ก็กิจกรรมคุณผู้ชมมาเอาเก็บความรู้ก่อนดีกว่าข้อแรกคุณผู้ชมนี่เลยการเก็บโทเค็นคุณผู้ชมวิธีเก็บโทเค็นง่ายๆว่าได้กล่องตายแล้วคุณผู้ชมวิธีเก็บโทเค็นง่ายๆเมื่อสร้างทีมสำรวจปุ๊บนี่กดตรงนี้แล้วกดอันที่สองคุณผู้ชมอันนี้บอกหลายคลิปแล้วแต่ว่าจะบอกอีกคุณผู้ชมอยากบอก พอกดอันนี้เอ้ยกดอันนี้ปุ๊บกดอันนี้ปุ๊บคุณผู้ชมกดนี่หาสมาชิกแล้วกดเลือกทั้งหมดกดส่งเรียบร้อย ส่วนอีกสองอันนี้ให้มากดนี่คุณผู้ชมกดตรง YouTube ทั้งหมดเห็นปะเนี่ยเห็นมีใครมีใครประกาศรับคนอยู่นี่กดเข้าไปเลยคุณผู้ชมได้แล้วหนึ่งทีม กดเข้าอีก อันนี้เต็มโอ้เต็มเร็วจังเลยอะ เต็มโอเคแป๊บนึงครับโอเคได้สองทีมผู้ชมเมื่อได้สองอันแล้วผู้ชมเราจะได้ทียี่สิบถ้าเกิดเขาทำภารกิจเสร็จเราจะได้ยี่สิบ โอ้ย ขอปิด อยากปิดการแจ้งเตือนก่อนตอนนี้ <laughs> คุณผู้ชมก็คือเมื่อกดเข้าทีมแล้วเราก็จะได้อีกสองทีมผู้ชมเราจะได้อีกยี่สิบ ยี่สิบเมื่อเขาทำภารกิจเสร็จเราก็จะได้เนี่ยโทเค็นในยี่สิบอันยี่สิบอันผู้ชมส่วนนี้ก็คือเมื่อเราหาทีมครบก็ง่ายๆว่าเมื่อทีมสำรวจเราได้ครบเห็นมาถ้าเกิดมีคนเข้าทีมเราครบอ่ะเราจะได้ภารกิจมาถ้าเราทำภารกิจเสร็จเราก็จะได้จากภารกิจพิเศษสิบห้าอันแล้วก็จะได้จากตรงนี้ยี่สิบอันรวมทั้งหมดเราจะได้ประมาณเจ็ดสิบห้าอันต่อรอบคุณผู้ชมครับก็พยายามคุณผู้ชมก็คือนั่นแหละหาทีมแล้วก็แชร์ไปตรงนั้นอ่ะก็จะมีคนเข้าคุณผู้ชมแล้วเกิดเราอยากให้คนเข้าเร็วๆนี้ครับคุณผู้ชม เมื่อมันจะมีเวลาของมันคุณผู้ชมสามารถแชร์ได้รอบที่สองนี่เห็นปะกดแชร์ได้อีกรอบนึง นี่คุณผู้ชมควรจะได้เข้าเร็วๆ ตามนั้นแล้วก็เอามาแลกได้คุณผู้ชมตอนนี้ผมยังไม่แลกตั๋วผมแลกกล่องศพไปก่อนแล้วกันได้แล้วกล่องศพโอเคเดี๋ยวผมเข้ามาแลกปืนที่หลังคุณผู้ชม แล้วก็ที่มาวันนี้เลยคุณผู้ชม จะพูดถึงเรื่องที่มาวันนี้เลยโอเคแป๊บนึงนะคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมครับก็ตามนี้คุณผู้ชมเมื่อเข้ามาตรงนี้คุณผู้ชมอีกสองกิจกรรมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้คุณผู้ชมครับก็คือรวมแล้วกันเนอะ ก็จะเป็นกิจกรรมนี้คุณผู้ชมครับอันนี้ปืนใหม่เนี่ย เฮ้ยอัตรายิงหนึ่งแล้วแม่นยำหนึ่งชมครับ น่าสนอยู่นะก็บอกนี้ก็มีกอซ่า damage สองโอ้โหสุดยอดชม ปืนใหม่ที่เข้ามาแต่ผมไม่รีวิววันนี้นะ ที่ผมจะไม่รีวิวคือนี่คุณผู้ชมครับก็คือวันนี้คุณผู้ชมก็คือจะมีการใช้ส่วนลดนะคุณผู้ชมก็คือส่วนลดของท่าทาง นะครับคุณผู้ชมครับก็คือไหนวะท่าทางอยู่ไหน คู่หูไอเทมแฟชั่น ตัวละคร
I am the fist.
คอลเลคชันปะนี่คุณผู้ชมก็คือท่าทางลดราคาคุณผู้ชมครับวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับก็คือท่าทางต่างๆคุณผู้ชมถูกลดราคาลงคุณผู้ชมครับนี่เห็นปะ อันนี้ท่ามัน จนหยดสุดท้ายคุณผู้ชมมาท่านี้จริงๆผมอยากได้อยู่นะเก้าสิบเก้าเพนคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะไปเติมมาซื้อไว้คุณผู้ชมส่วนท่านี้ไม่ต้องซื้อนะครับเดี๋ยวเขาจะแจกแล้วคุณผู้ชม ท่านี้ก็สุดยอดคุณผู้ชมคือเป็นท่าที่ไว้ปั่นคนได้ดีมากคุณผู้ชมนี่ครับนี่ ท่านี้มีก็คือแบบว่าหลายๆท่าคุณผู้ชมถูกเอามาลดราคาคุณผู้ชมในเหลือแค่ราคาท่าละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น หรือถ้าเกิดเป็นท่าที่ว่าเออเป็นท่าที่แบบว่าเป็นสีทองคุณผู้ชมก็จะแพงหน่อย เออหมามากัดอะไรกันข้างบ้านคุณ สะใจมากคุณผู้ชมครับคือ <laughs> หมามากัดกันข้างบ้านผม ผมต้องออกไปช่วยหมากันไหม น่าจะหยุดกันได้ ไม่หยุดเดี๋ยวผมไปเคลียร์กับหมาแป๊บนึง ตั้งนานก็ไม่มา เอาน้ำสาดซะเลยเนี่ย นี่ไง โอเคคุณผู้ชมครับก็ไปเคลียร์มาแล้วคุณผู้ชม <laughs> มามากัดกันข้างบ้านเพื่อ ไม่เข้าใจคุณผู้ชมครับก็จะมีหลายๆท่าคุณผู้ชมถ้าใครจะซื้อคุณผู้ชมก็ต้องมาซื้อในวันนี้เท่านั้นนะคุณผู้ชมครับก็คือแล้วก็บางคนบอกว่าในรูปเจมอ่ะมีท่าที่ว่าเป็นท่าว่าเอ้ยท่าในสิทธิ์ขั้นสูงไม่เห็นมีในนี้เลยก็คือเจมบอกว่าเป็นแค่การโปรโมททางการตลาดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับท่าที่อยู่ในรูปนั้นไม่มีทุกท่ามีเฉพาะท่าที่อยู่ในร้านค้าเท่านั้นก็ถ้าเกิดใครอยากได้ท่าไหนคุณผู้ชมก็ โอกาสสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับสามารถซื้อได้แต่ว่าพี่งงมาก สามเก้าเก้าคุณผู้ชมเหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นคุณผู้ชมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่พี่จะมาบอกคุณผู้ชมครับก็คือนี่ คลิปนี้จะยาวไปไหมเนี่ยอืมไม่อยากให้ยาวมากคุณผู้ชมครับนี่เลยคุณผู้ชมเข้ามาตรงนี้ ไหนเอ่ย นี่ปะฟรีไฟ ครับกิจกรรม เซตไอเทมสุดท้อนพวกนี้ครับคุณผู้ชมครับเข้ามาตรงนี้เลยคือเข้าตรงหน้านี้แล้วกดเข้าไปคุณผู้ชมครับก็เหมือนที่พี่ซื้อเสื้อนาคอมคุณผู้ชมครับตรงนี้แต่ว่าอันนี้จะเป็นเซตกางเกงยีนโอ้บอกเลยว่า สายเติมเท่านั้นคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือ อัปเดตหน้าเว็บเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมคุณผู้ชมครับข้อมูลตื้อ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 โอเคปิดไป นี่คุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นเซตคุณผู้ชมก็คือจะเป็นเซตของไอเทมคุณผู้ชมครับก็คือมีทั้งไอเทมแล้วก็ชุดคุณผู้ชมครับก็คือมีชุดแล้วก็ไอเทมนั่นแหละ ราคาก็คือหนึ่งหมื่นเพชรนะผู้ชมครับก็คือถามว่าแพงไหมก็ เอาเรื่องนะผู้ชมค่อนข้างเอาเรื่องนะตรงนี้ที่ว่าว่าเอ้ยพี่ครับทำไมมีหลายอันนะพี่คืออันนี้อยากให้ทุกคนดูดีๆนะผู้ชมครับมันคือไซส์นะครับผู้ชม ดูไซส์ด้วยตัวเองใส่ไซส์อะไรถ้าไม่แน่ใจผู้ชมกดดูก่อนว่าคืออะไรผู้ชมนี่ก็ จะเป็นไซส์ S นะครับผู้ชมครับ ไซส์ S นะผู้ชมก็คือถามว่าไซส์คือไซส์ของอะไรครับพี่คือกางเกงผู้ชมสินค้าจะเป็นกางเกงยีนที่แบบว่า collab กันผู้ชมระหว่างแบรนด์ที่ออกแบบเสื้อผ้าผู้ชมกับ ฟรีฟายผู้ชมครับก็คือเป็นกางเกงยีนขาขาดที่ จี เอ็ม ใส่ผู้ชมครับที่ จี เอ็ม ใส่แบบว่าในโปสเตอร์ผู้ชมครับก็คือจะมีไซส์ S L จะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดผู้ชมก็คือสำหรับใครที่ว่าใส่กางเกง L ยี่สิบแปดผู้ชมก็คือจะเป็นไซส์ S นะครับแล้วก็เป้าจะอยู่ที่ยี่สิบหกนิ้วสะโพกอยู่ที่สามสิบสี่นิ้วต้นขาอยู่ที่สิบแปดนิ้วปลายขาอยู่ที่สิบนิ้วผู้ชมก็คือความยาวอยู่ที่สี่สิบสามนิ้วก็คือบอกรายละเอียดชัดเจนเลยผู้ชมว่าเอ้ย ไอ้กางเกงตัวเนี้ยมันรายละเอียดประมาณไหนนะผู้ชมก็คือกางเกงก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีไซส์บอกตรงนี้ผู้ชมครับก็คือ ราคาหนึ่งหมื่นเพชรที่ซื้อเราจะได้เป็นชุดเนี่ยผู้ชมก็คือจะมีชุดเนี่ยชุดที่คนอยากได้ก็จะมีชุดแบบว่าเออตัวผู้ชายเสื้อแดงนะผู้ชมเห็นคนหลายคนชอบนะแล้วก็มีชุดนี้ที่เป็นชุดเหมือนกับว่าเอเลี่ยนน่ะตรงกลางผู้ชมแล้วก็มีชุด กัปตันเรือหญิงผู้ชมครับคือแล้วก็บัตรสร้างห้องอีกสองใบกระเป๋า อสูรกายอวกาศท่านั่งบัลลังก์แล้วก็ตั๋วปืนยี่สิบใบ diamond ยี่สิบใบตั๋ว อีโว ยี่สิบใบแล้วก็บัตรสร้างห้องอีกห้าใบผู้ชมบอกเลยว่า เซตนี้โคตรคุ้มผู้ชมครับ หนึ่งหมื่น เพชรได้กางเกงยีนที่ว่าใส่ได้ในชีวิตจริงนะเป็นกางเกงที่เราสามารถเอามาใส่ได้ครับผู้ชมใส่เดินตลาดนัดได้นะถ้าไม่กลัวว่ามันเลอะผู้ชมครับและเป็นกางเกงที่ถูกออกแบบโดยแบรนด์กางเกงแบรนด์เสื้อผ้าคือแบรนด์ชื่อดังผู้ชมครับในการร่วมออกแบบกับ ฟรี Fire ผู้ชมบอกเลยว่าเป็น unlimited แน่นอนหนึ่งในของ rare ผู้ชมเพราะว่าเป็นของที่หายากแน่นอนผู้ชมครับก็คือมันไม่มีแน่ๆนะครับผู้ชมก็คือแบบว่า ใครที่แบบว่าเอ้ยเป็นสายเติมแบบว่าอยากได้กางเกงยีนแบบไว้ใส่หรือว่าอยากได้เซ็ตพวกนี้ผู้ชมในราคาถูกๆก็คือหมื่นเพชรเนี่ย ถ้ารวมมูลค่าของของจริงแล้วถือว่าถูกมากผู้ชมครับเพราะว่าเฉพาะของฝั่งเนี้ยก็หมื่นนึงแล้วเหมือนซื้อแล้วแถมกางเกงยีนนะผู้ชมครับแต่ถามว่าทำไมพี่ไม่ซื้อไว้ ก็ถ้าเอาความเป็นจริงจริงหมื่นเพชรก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแพงคุณผู้ชมครับถ้ารวมเป็นเงินจริงก็อยู่ราว สามพันห้าร้อย บาทคุณผู้ชม สามพันห้าร้อย บาทนี่คือแบบ เข้าใจป่าวว่ามันไม่ใช่แบบการเติมเกมแบบว่าทีเดียวคือแบบปกติพี่เติมเกมทียี่สิบสามสิบพี่ก็รู้สึกแบบว่าอืมว่ามันเยอะแล้วนะเติมทำคลิปอะไรเงี้ยแต่คือไอ้ยอมรับว่ามันคุ้มชมเพราะมันได้ตั๋วปืนยี่สิบใบตั๋ว อี โอ ยี่สิบใบแล้วก็ตั๋ว diamond ยี่สิบใบถ้าเป็นยูทูบเบอร์มันเอาไว้ทำคอนเทนต์ทำคลิปได้อีกหลายครั้งคุณผู้ชมแล้วก็ ถ้าเป็นคนทั่วไปมันก็คุ้มชมแล้วก็ได้ชุดเดี๋ยวผมว่าโอ้โหชุดดีๆสามชุดเลยแต่ว่าชุดสามชุดนี้พี่ไม่มีแค่ชุดกลางชุดเดียวเอง แล้วก็หมื่นเพชรมัน มันเกินเอื้อมไปคุณผู้ชมมันเกินจากที่พี่เอื้อมไปนะแต่ถามว่าใจพี่อยากได้อะไรมากในเซตเนี้ยคือที่พี่อยากได้จริงๆคือมีแค่กางเกงยีนนะคุณผู้ชมแต่ว่า ด้วยราคาประมาณนี้พี่คงไม่ไหวคุณผู้ชมก็เอาว่า ครั้งนี้ยอมแล้วกันคุณผู้ชมครับครั้งนี้พี่คงไม่ได้ซื้อคุณผู้ชมก็ แต่ว่าเสื้อนักคอมพี่ได้นะแต่ถึงจะผิดไซส์ไปนิดนึงแต่ก็โอเคคุณผู้ชมครับถามว่าพี่เคยซื้อกันนี้ไปหลายกี่ครั้งแล้วพี่ซื้อไปสองครั้งคุณผู้ชมมีเสื้อวีรบุรุษนัดเดียวจอดคุณผู้ชมแล้วก็เสื้อนักคอมนะ ซื้อประมาณสองครั้งได้คุณผู้ชมก็คือส่งของตรงเวลาคุณผู้ชมครับก็สามารถเข้ามาซื้อได้สำหรับใครที่อยากได้คุณผู้ชมครับตรงนี้นะก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับคลิปนี้ไม่รู้ยาวหรือเปล่าคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปตัดออกเยอะเลย เนื่องจากว่ามี accident หลายๆแบบคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมถ้าใครสงสัยว่าเสื้อในคลิปไฮไลท์ล่าสุดของ อาร์ ยู เค คือเสื้อตัวไหนบอกเลยครับว่าตัวนี้นะคุณผู้ชม เป็นเสื้อสิทธิ์ขั้นสูงฮีโรอีนะครับซีซั่นสิบสี่นะคุณผู้ชมครับก็ rare ไหม บอกเลยว่า rare นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีขายคุณผู้ชมมันเอากลับมาขายไม่ได้มันเป็นเสื้อสิทธิ์ขั้นสูงนะครับก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมครับก็เอามาบอกกันแล้วนะสำหรับใครที่สงสัยว่าเอ้ยมันเสื้อตัวไหนครับพี่มันคือตัวไหนครับมันคือเสื้อสิทธิ์ขั้นสูงตัวนี้นะครับ ซีซั่นสิบสี่นะแต่ถ้าถามว่าพี่ชอบซีซั่นไหนพี่ชอบซีซั่นนี้มากกว่าแต่พี่ไม่มีไม่มีสีแดงอ่ะคือตอนนั้นพี่ไม่เก่งอ่ะคือพี่เพิ่งเล่นอ่ะพี่ไก่อ่ะครับ คือแต่แบบเป็นซีซั่นที่พี่ชอบมากเพราะมันมี hood แล้วก็เหมือนเสื้อกันหนาวคุณผู้ชมแต่พี่ก็ไม่มีโอกาสได้คุณผู้ชมแล้วก็ตามนั้น ก็ วันนี้จะไปเก็บ rank ซะหน่อยว่างๆคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ไปแล้วกันเอาฤกษ์เอาชัยคุณผู้ชมครับไหนๆก็ มีคนมาถามแล้วเราก็มีคุณผู้ชมเราก็ต้องใส่นิดนึงคุณผู้ชมเอาไปขิงคนเล่นนิดนึง <laughs> ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากพลาดโค้ดดีๆก็ ฝากติดตามไปด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ แจกบัตรแก้หน้าทุกวันเสาร์นะครับถ้าใครบอกว่าภาพยาวเกินไปก็ขออภัยด้วยจริงๆพอดีว่ามันมีข้อมูลหลายๆอย่างพี่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้คือแบบ พี่ทำงานแบบเยอะมากพี่มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาจะบอกแบบยาวๆคุณผู้ชมก็เลยว่าเอ้ยเอามาทำเป็นคลิปเดียวคุณผู้ชมก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันส่วนใครที่อยากเล่นกับพี่ก็คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าอย่าทักมาทางเฟซนะครับก็คือ ถ้าน้องเป็นเพื่อนกับพี่ในเกมถ้าเจอในเกมอ่ะแล้วเป็นเพื่อนกันในเกมอ่ะเอาไว้ถ้าเกิดวันตอนไหนที่พี่เล่นอ่ะพี่จะเชิญมาเล่นด้วยกันนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิด คือพี่ไม่ค่อยเล่นเป็นเวลาคือบางทีพี่ก็แบบเออติดงานติดนู่นติดนี่ใช่ปะล่ะถ้าเกิดเที่ยวไหนที่พี่เล่นพี่ก็จะเชิญน้องมาเล่นนะครับหรือก็ไม่ก็รอเล่นใน stream แต่ช่วงนี้คือวันนี้พี่มึนๆหัวนิดนึงพี่อาจจะไม่ได้ stream นะ ก็อาจจะมีเล่นบ้างดึกๆคุณผู้ชมก็ยังไงก็ รอดูคุณผู้ชมถ้าเกิดพี่เล่นแล้วอย่าพี่เชิญไปแต่ถ้าเกิดน้องอยู่ในห้องแล้วพี่อาจจะไม่ได้เชิญไปนะคุณผู้ชมเพราะว่า คือบางทีพี่ก็เกรงใจ <laughs> เพราะบางทีพี่เห็นน้องอยู่ห้องเงี้ยพี่ก็เกรงใจไม่กล้าเข้าห้องน้องกลัวว่าเอ้ยเข้าไปอะไรอย่างงี้คุณผู้ชมแต่ว่าปกติถ้าเล่นกับพี่ก็คือโหมดไหนก็ได้ถ้าถามพี่เล่นโหมดไหนเป็นประจำครับไหนก็ได้ครับแต่ขอแค่เป็น rank พี่ขอไม่เล่นโหมดธรรมดากับฟรีสไตล์นะครับน้อง คือขอเป็นโหมด rank อะคือจะ rank สี่สี่ rank ทั่วไปก็ได้พี่ได้หมดคุณผู้ชมแต่ขอไม่ใช่โหมดธรรมดา เพราะว่าพี่ไม่ค่อยอยากเล่นโหมดธรรมดาคุณผู้ชมคือแบบว่าถามว่าทำไมพี่ไม่อยากเล่นโหมดธรรมดาครับก็คือ ไม่รู้เดี๋ยวพี่รู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรพี่ยังเก็บ rank แดงไม่ได้พี่ก็เลยอยากเล่นโหมด rank มากกว่าคุณผู้ชมตามนั้นนะไปแล้วบ๊ายบาย คลิปนี้ยาวไปหน่อยก็ขออภัยนะครับไปแล้ว